เล็ก
อุ้ย
ออกเลยเหรอ
สวัสดีครับวันนี้น้องโทริจากช่องน้องโทริพานั่งรถไฟ วันนี้น้องโทริ มีแขกรับเชิญนั่นก็คือพ่อ
สวัสดีครับ
วันนี้โทริจะมาเปิดกล่องในหมวกแองคาแมกอีกแล้ว
เปิดอีกแล้ว แล้วเปิดกันเลยไหม
เปิดเลย
เกิดแล้วก็มีอะไรจะมาอวดเพื่อนนะที่ตอนไปนอนอยู่กักตัวที่โรงพยาบาล
ยูทองกับยูลาดอนทอง
อุ้ย
นี่โทริไม่ได้เปิดที่บ้านนะแต่โทริเปิดจากไหนรู้ไหม
จากไหนคะ
โทริเปิดโทริไม่ได้ซื้อตอนนั้นนะโทริป่วยอยู่ก็เลยแล้วโทริไม่ได้ทำคลิป ไงเพื่อนๆ
อืม
ทีนี้ก็เลยเปิดเล่นๆเล่นได้อะไรไอ้เพื่อนดูหน่อย
ใช่ นี่จูทองกับยูลาดอนทอง
ดูใกล้ๆเลยเพื่อนดูใกล้ๆเลย
โอ้ของแท้เลยหรือเปล่าคะเนี่ย
แท้เลยเพื่อนๆ โทริเปิดได้จากกล่องนี้ด้วย
อืม
โทริก็เลยนี้ ตอนนั้นโทริป่วยอยู่ไงเพื่อนๆ
อืม โอเคคราวนี้เราไปเปิดอีกกล่องนึงแล้วกันเนาะกับดองกี้
อยากได้อะไรครับ
ก็ยังจูทอง
ก็ยังอยากได้จูทอง
ไม่อยากได้จูทอง ไม่อยากเปลี่ยนตัวชอบปิกาจูมากใช่ไหมลูก
<laughs> จริงๆชอบมิว
ชอบมิวด้วย <laughs> อยากได้มิวทองด้วย โอเคอ่ะเรามาลุ้นกันวันนี้เราจะได้ไหม
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
ลุ้นกันเถอะนี้ไว้ตรงนี้ก่อนมา ตรงนี้กันก่อนมา เริ่มกันแล้วนะครับ
ใช่
วันนี้น้องโทริจะมีการ์ดทอง ไปไหม
ใช่ทองพ่อ shuffle อย่าลืม shuffle
อ่ะ
อย่าลืม shuffle
เอาเหรอเปิดไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว shuffle ใหม่ ฟอย ฟอย ฟอยเพื่อนๆ
อะไรคะ
shuffle shuffle หน่อย
item รู้เลยฟอยแดนนี่
แดนดี้ว้าว
ว้าวว้าวว้าวรู้สึกดีเพื่อนๆแดนนี่อ่ะถ้าเกิดมันต้องใช้กับลิซาดอนนะเพื่อนๆความสามารถถ้าเกิดใช้อ่ะโปเกมอนที่ว่า battle อยู่จะบวกพลังโจมตีอีก30แต่ลิซาดอนจะบวกอีกทุก turn แต่โปเกมอนตัวอื่นจะบวกแค่ turn เดียวแต่ได้ทุกตัว
อย่างนี้นี่เอง
ลิซาดอนจะบวกทุก turn เลยเวลา30แต่ไม่ได้บวกเพิ่มอีกทุก turn นะแค่เป็น130ทุก turn จาก100เดียว
อืม
130ทุก turn
ใส่4ใบก็กลายเป็น200เลยสิ
ใช่แต่มัน
โอ้โหโหดมาก
แต่ถ้าเกิดทิ้งการ์ดตัวอื่นจะไม่อะไรลงไหมเพื่อนๆจะไม่บวกพลังโจมตี จะไม่บวกพลังโจมตีแต่ลิซาดอนจะ ไอ้นี้เพื่อนๆจะบวกอีก50ลูก turn เมลีฟ เอเนจี เอวูลูโด เลโคซ่าทอง
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย ออกเลยเหรอ
ไม่มือกระเด็นเลย
ที่ใจไปกระเด็นเลย
โอ้โห
ตายแล้วเพื่อนๆ
โอ้โห มันเรียกเพื่อน
ใช่
มันเรียกเพื่อนมานี่เอง
เดี๋ยวคอซ่าเป็นระดับตำนานเลยนะเพื่อนๆ
ว้าวนี่คือสร้างทองออกเลย กล่องพ่อไปไหนแล้วเนี่ย
ดีใจเลย
ดีใจเลยโอ้โห
เฮ้ยโทริว่าแล้วต้องได้การทองเพราะโทริเห็นขอบ
เอาเหรอ
โทริเห็นขอบทองทองเลยนะ
โอ้โห
เฮ้ย อันนี้จะดีไหมเมื่อกี้มือผมหลุด
โอ้ย
ออกไปแรกเลย
ใช่
เออสองแรกเลยอ่ะ
สองที่สองสองที่สอง
เอาสองที่สอง
เอา เมลี่ร่องสองเฮ้ยโค โคโคโคเฮ้ยโนโคโคเด็ด ดี
ชูละโอ๊ตโอ้ย
อะไรหรอ
ร่างจู่โจมต่อเนื่องเขาอยากได้มานานแล้ว
แต่โทรี่ที่จริงอยากได้ครั้งเดียว
ขอชอบจู่โจมครั้งเดียวมากกว่า
ใช่เห็นตีแรงดี
อ๋อโอเค นี่ดวงดี
มันตีต้อง220เนี่ย
อ่ะต่อไปมาเนี่ยอันนี้ส่งมาทางนี้พอใส่กล่องไว้บ้าง
การ์ดเทรนเนอร์ ฟลอย
ฟรอย
เป็นสุดท้ายได้คิงด้วย
โอ้โห จะมีทองสองใบไหมเนี่ยในกล่องนึงมีไหม
โทริว่าเป็นไปได้อยู่นะ
เป็นไปได้ใช่ไหมต้องลองดูใช่ไหม
ใช่
ยังไม่เคยได้กันเลยเนาะ
โทริอยากได้ให้บ้างเลยนะ เฮ้ยเลคอนซ่าใบนี้ไม่แพ้อะไรด้วย
เหรอ
ใช่
เอาไปเล่นเด็กมิวไหม
คนละเด็กคนละเพื่อน
อ๋อ
จัดเด็กดีก็แม็กดีกว่า อันนี้ดีแน่นอน ดูดารุมะ ไอเทม โปเกมอน
อุ้ย
เฮ้ย
ยามาคุระเดะร่าง CSR
ว้า
เอ้
ย
ย CSR เลย
ด วงดีจังดวงดีจัง
อ่ะ ต้องการ
ดวงดีจังได้ทั้งทองด้วย
ปื๊บมา ร่างทองเลย ร่างอะไรนะร่าง CSR
เอมังกรนี่ โทริชอบตัวมันอยู่นะเพื่อนๆ
แต่จริงพ่อชอบลิคูซ่าตัว CSR นะ
สวยใช่ไหมล่ะ
ใช่ น่าจะไม่ออกแล้ว
เรื่อง เทพมังกร อาริอาโดด โกโกทอม
ไหน อีออฟไม่ใช่เหรอ
คนละตัว
โคโลท็อก
อ๋อโคโลท็อปอ๋ออีออฟ
โคโลท็อก
อ๋อคนละตัวหน้าคล้ายๆกันเพราะจำผิด
เพราะโกโกทอมเนี่ยโทริชอบตัวมันมาก
อื
โทริชอบความสามารถโทริชอบตัวมันมาก
ม อืม
ว่าความสามารถถ้าเกิดทอยเหรียญออกหัวจะเพิ่มอีก80แต่ถ้าเกิดได้ก้อยก็ไม่ก็เป็น80 ชอบตรงนี้แหละ
อืม ชอบตรงนี้เลยอ่ะโอเค
อุ้ย เหมือนจะฟอยนะ เอเนจี ฮิโตไคเงะ การ์เทเนอร์ ก็ ตัวอะไร ซองต่อไป
จะได้ไม่ลบ
เอเนจีไฟ จิเมเดียน มาคอมโบ อะไร เคเคเซีย
เซเลีย
เคเซีย ดาส ลับ เบ็ดตกปลา ดูลาโอ
ชุลาโอ๊ต
นั่นคือจกต่อเนื่องเราได้ร่างคู่แล้ว
เนื้อต่อเนื่อง
เราก็ได้ CSR ด้วย CHR ด้วย
เอ๊ะเหมือนตัวนี้คุ้นๆจังเลย
ก็มีแล้วไง
มีแล้วเหรอ
ก็ใช่ไง
โอ้ ยูกิโน อุ้ยหล่น
ยูกิโน่ ไม่ใช่เหรอ ดีอยู่นะเพื่อนๆ อุ้ย เราโอ๊ตร่างแรก
อะไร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  โอวารุณ
กลัว หมัด
มนุษย์ปัดพิษภัย ถึง มิมิคิววีแม็ก
ว้าวได้ CHR ไปด้วย ได้ทั้ง QV Max แล้วก็
เรียว
CHR ด้วย
CHR ออกหลายใบเนอะ
CHR มันจะออกไปสุดท้ายถ้าในรุ่นเนี้ย
CHR อ๋อสองสุดท้าย
อ๋อ
มันดีตรงสวยแล้วสะสมได้
ใช่ไหม
แล้วสะสมดีเพื่อนๆ
อืม เอ๊ะเหมือนตัวเมื่อกี้แวบๆเลย
อะไรอะ อะไรเหรอ
ตัวเมื่อกี้ตัวนี้แหละ April
FP เหรอ
April
F P ตัวนี้ชื่อว่า F P ใช่ไหม
ใช่
ดิชอบว่าไกด์มันสวย
เนาะ
ไกด์มันสวยดีเนาะ F P
April
จะตีเบาไปหน่อย เอเนจียา ไอเทมฟลอย ไป ซองต่อไป แทททู ไอเทม Energy Fusion VMAX
Happiness
โอ้โห เพื่อนๆดีอยู่นะ ก็ยังดีอยู่นะวันนี้ ไม่เกลือไม่เกลือ
อืม
อันนี้ก็ดีแน่นอน นี่นะ เทมโรส พี่กิริดี้ดามาฟอยเพื่อนๆเห็นฟอยไหม
อืมไฟเหลี่ยมเขาเรียกไฟเหลี่ยม
ฟอยเดี่ยงมันคล้ายๆเพื่อนมันคล้ายๆภาพดวงตาเนาะ คล้ายๆกันเลยเนาะไฟเหลี่ยม
อ๋อ ขายเลยใช่ไหม
มันคล้ายๆอะฟอยเหลี่ยม เขาเก็บหน่อยฟอยเหลี่ยม
อืมชอบเหรอ่ะอ่ะชอบ
มันสุ ทุริลิชอบฟอยเหลี่ยมเนี่ย
โอเค
ทุริชอบตัวมันด้วย ลิชอบตัวมันด้วย
โอเค อ่า
ทุริชอบเพราะมันสวยนะ
อืม
ตัวต่อไป Energy ปิกิลิลิดามะ โคคูน อาหารพัดฟลอย ออกตัน เอเนจี เดวิล อีกา ตะดึง เมื่อกี้ตัวนี้ตะดึงไปนี่ ลิซ่าดอน
ส่วนเวอร์ชันไหน เวอร์ชันที่คู่กับแดนดี้นี่ใช่ไหม
ใช่เลย
ว้าว นี่ไงเขาต้องคู่กับตัวนี้ลิซาดอนตัวนี้
ค่ะ ก่อนคลิปที่แล้วเราได้ลิซาโดะด้วยใช่ไหมเพื่อนๆดี
ใช่ คลิปที่แล้วเราได้ลิซาโดะ
ใช่ดีเลย
รู้สึกว่าจะมีหลายใบนะลิซาโดะเนี่ย
ใช่ มีเป็นร่างคู่ลิซาดอนลิฮิโตะคางิ
อืม
โตะคางิมีเยอะ ตืด ตืดเอเนจี ฟลอย
ใช่ เซโลล่า
การ์ดผู้หญิงใส่ก่อน
นี่
ฟอยเหลี่ยมด้วย
เหลี่ยมเซโลล่าฟอยเหลี่ยม
การ์ดผู้หญิงก็ดีนะ เหลือกี่ฟอง
เหลือ3ครับ
ว้าย อะไรที่ความมืดเมซอน
ที ซอน
ไอเทม
อะไรโอ้ย
หมูไก่ไดนะ
วีแม็กด้วย
โอ้โหย
โอ้โห
ฟองต่อไป อีวาโค มอน คาเทนเนอร์ นิมเฟีย CSR ด้วย ได้ทั้งนิมเฟียทั้ง CSR
เฟีย
นั่นนี่ไงไซโต้คนนี้ก็คือไซโต้เหมือนกันมันไซโต้เป็นดีมท่าต่อสู้ ดูไอ้ตัวนี้เป็นท่าต่อสู้แต่ดูคล้ายมันธาตุแมลงเลยเพื่อนๆมันดูคล้ายธาตุแมลงเพื่อนๆเนาะพ่อ
อืม อืม
คิดโทริ
มีเม็ดซอนเอาไปเล่นเด็กได้นะเดี๋ยวเก็บมาก่อน
ใช่
ไทเลสึ
อิราจี้ ถึง บาลากากาลาบาเลียส ไปจุดท้ายได้ซาลูต
ซาลูด
ไปเพื่อนสองสุดท้าย พุตเตอร์ เอเนจี เคหรือบัตออน โคหรือบัตออนสิ
ใช่โคบันอ่อน ถ้าอ่านภาษาอังกฤษโคลนนั่นแหละ
โคโล บัน อ่อน
โอเคหมด
ที่โทรี่ได้ดีก็คือพวกนี้แล้วที่อยากได้พวกนี้
วันนี้โดยเฉพาะอะไรวันนี้
อะไรเหรอ
โดยเฉพาะใบไหน
ที่โทรี่ชอบเหรอ
ใช่ ชอบใบไหนที่สุดของวันนี้
มีประมาณ5 ใบเลยนะ
ใบไหนมั่งหรอก
มีฮอสซ่าทอง
กระทะทอง
จุลาโอ๊ตสองใบนี้ก็ถือว่าใบเดียวกันก็แล้วกัน
อื
มาลูกุยาเดช
ม
โคโกท็อป
อืม อืม
โกโกท็อปนิมเฟียกับ นิมเฟีย แล้วก็ลิซาดอน
สดอนเนาะโอเค
โอ้ยรู้สึกดีจังวันนี้
ดีจังเลย ได้เปิดซ่าทอง ออกได้ไงเนี่ยสุดยอดเลย
ใช่เรามีสามทองแล้ว เพื่อนๆวันนี้โทริดวง วันนี้ปิกาจูกับดิวและดอนทองเรียกพวกมา จริงๆไม่ใช่เรื่องจริงหรอกนะแต่โทริพูดเล่นๆนะ
มันเลยมาจริงเลยใช่ไหมคะน้องโทริ
โทริแค่พูดเล่นๆไปนะ
เรียกอะไรเรียกเลฟซ่าทองมาเป็นเพื่อนเลยใช่ไหม
ใช่แต่โทริพูดเล่นนะ
คราวหน้าเราเปิดบล็อกต่อไปเราเอาออกมาอีกมาจะได้เรียกมิวทองมา ดีไหม
ก็ดีนะ
ก็ดีนะ วันนี้เราเปิดเสร็จแล้วเนาะ วันนี้เราขอตัวลาเพื่อนๆไปดีกว่าไหม
เรียกจุฬาอดแต่ถ้าวันใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งที่ช่องโทริน้องโทริพานั่งรถไฟด้วยนะครับบ๊ายบายเพราะตอนนี้โทริกำลังดีใจอยู่
บายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ